โอเคครับต่อไปนะครับ เป็นโจทย์ปัญหา TEDET ปี 2557 ระดับชั้นป .4 นะครับ ข้อที่ 22 อ่ะปังย่าลองอ่านโจทย์ให้ฟังหน่อยดิ โจทย์เป็นไงครับ
เรียงรูปสามเหลี่ยมสีดำและสีขาวตามความสัมพันธ์ดังรูป จงหาว่าถ้าเรียงตามความสัมพันธ์ข้างต้น ตั้งแต่รูปที่ 1 จนถึงรูปที่ 7 ต้องใช้รูปสามเหลี่ยมสีดำมากกว่ารูปสามเหลี่ยมสีขาวกี่รูป
อ่ะ ข้อนี้เดี๋ยวขอยืมโจทย์ดูหน่อยนะครับ โจทย์บอกว่าไงลูก คือกระเบื้องเนี่ยมีอยู่2สีครับกระเบื้องสามเหลี่ยมมี2สีคือสีดำและสีขาวใช่ไหมครับ โดยมาเรียงกันตามความสัมพันธ์ดังรูป นะฮะ แต่คราวนี้บอกว่าให้เรียงตั้งแต่รูปที่1จนถึงรูปที่7เลย ในรูปที่ตัวอย่างให้มานี่ก็คือแสดงให้เห็นตั้งแต่รูปที่1ถึงรูปที่3ใช่ไหมครับ เราต้อง ข้อเรื่องนี้ก็คือเรื่อง pattern เราก็ต้องเห็น pattern ของก่อนว่ารูป pattern ตั้งแต่รูปที่1รูปที่2รูปที่3เนี่ย มันมีความสัมพันธ์ยังไงใช่ไหมฮะเราต้องคาดการณ์ไปถึงรูปที่7ให้ได้ แต่คำถามดูคำถามถามว่า ตั้งแต่รูปที่1ถึงรูปที่7ต้องใช้รูปสามเหลี่ยมสีดำมากกว่ารูปสามเหลี่ยมสีขาว กี่รูปหมายความว่า เราต้องเอาจำนวนสีดำ ของทั้งหมดลบด้วยจำนวนสีขาวทั้งหมดถึงจะได้ตั้งแต่รูปที่1ถึงรูปที่7ใช่ไหมครับถึงจะได้เป็นคำตอบ โอเคนะครับเราข้อนี้เราคิดยังไงลูก ข้อนี้เรามาดู pattern ของแต่ละรูปเลยสังเกตไหมครับว่า รูปแรกนะครับ รูปแรกเนี่ยสามเหลี่ยมสี ดำมีทั้งหมดกี่รูปครับ3รูปนะ สามเหลี่ยมสีดำมี3รูป สามเหลี่ยมนี่คือสามเหลี่ยมสีดำนะครับ ตึงตึงตึงจำนวนสามเหลี่ยมสีดำกับสามเหลี่ยมสีขาวสามเหลี่ยมสีขาวมีกี่รูปครับ สามเหลี่ยมสีขาวมี1รูปถูกไหมครับ มาดูรูปที่2สามเหลี่ยมสีดำมีทั้งหมดกี่รูปลูก อ่ะช่วยกันตอบแล้ว สามเหลี่ยมสีดำมีทั้งหมดกี่รูปลูกในรูปที่2
6 รูปครับ
6รูปถูกไหมครับสามเหลี่ยมสีขาวเรามีกี่รูป
3
3รูป รูปที่4เอ้ยรูปที่3รูปที่3รูปที่3มีสามเหลี่ยมสีดำกี่รูปลูก กี่รูป
10 รูป
10รูป10รูปใช่ไหมครับ สีขาวแล้วครับ สีขาวกี่รูปลูก
สีขาว 6 รูป
6รูป เห็น pattern มันยังลูก pattern ของสามเหลี่ยมสีดำกับสีขาวเนี่ยมันจะเป็น pattern ของ triangular number ถูกไหม ก็คือเราเริ่มจากไอ้ตัวเนี้ย
ช่วยต่อไป
ตัวแรกเนี่ยเห็นไหมมันมีสี สามเหลี่ยมสีดำ3รูปดูนะครับมันมี2แถวคือตรงนี้มันเท่ากับ T2 ถูกไหมครับ ตรงนี้เป็น T3 ตรงนี้เป็น T4 แต่ดูสีขาวบ้างสีขาวตรงนี้ก็คือเริ่มจาก T1 ตัวนี้ก็3อันก็เป็น T2 อันนี้ก็เป็น T3 ใช่ไหม3ชั้นคือ T3 นะครับ นี่ก็เป็น T3 อ่ะสังเกตลูกเพราะนั้นดูมันลบกันแล้วลูกนะ3ลบ1เหลือเท่าไหร่ครับ เราจะหาโจทย์ค่อยหาผลต่างระหว่างสีดำกับสีขาวเนี่ยเราเอาสามเหลี่ยมสีดำมาลบสามเหลี่ยมสีขาวอ่ะรูปแรกลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ รูปแรกลบกันเหลือเท่าไหร่ เหลือ2ใช่ไหมลูก2ลูกรูปที่2ลบกันเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ 3ลูกรูป4ลบกันเหลือ
สาม สาม สี่
4ลูกเห็นพอมองเห็น pattern ไหมลูกว่า pattern มันจะเป็นยังไงจนถึงรูปที่7เนี่ย อ่ะ มาดูก่อน ข้อนี้ถ้าเราไม่ต้องหารูปสามเหลี่ยมสีดำแล้วก็สามเหลี่ยม สีขาวของรูปที่ 4 5 6 7แล้วก็พอรู้ได้ใช่ไหมว่าผลต่างมันจะเรียงอย่างนี้ลูก2 3ใช่ไหมลูก รูปที่4ก็จะกลายเป็น5รูปที่5จะกลายเป็น6รูปที่6ก็จะกลายเป็น7รูปที่7ก็จะกลายเป็น8ใช่ไหมครับเพราะนั้นพอผลต่างของสามเหลี่ยมสีดำกับสามเหลี่ยมสีขาวในแต่ละรูปเนี่ยเท่ากับ2 3 4 5 6 7 8เราก็จะพอรู้ทันทีว่า ไอ้ผลต่างของสีดำและสีขาวทั้งหมดเนี่ยก็คือเอา2บวก3บวก4เอา2นะครับบวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8มันคือเท่าไหร่ลูก
T8 ลบหนึ่ง
มันก็คือ เราจะคิดเป็นบวกกันธรรมดาก็ได้หรือคิดแบบ triangular number ก็ได้ถ้าคิดแบบ triangular number คือมันจะเท่ากับ t8 ล
ลบหนึ่ง
บ t1 ถูกไหมครับหรือลบ1นั่นเองก็คืออ่ะ t8 ก็คือเท่ากับ8คูณ9ส่วน2ลบ1 2 4 8ใช่ไหมลูก
สี่เก้าสามหกสามหกลบหนึ่งสาม
36ลบ1เท่ากับ35ลูกเพราะฉะนั้นผลต่างระหว่างสีดำกับสีขาวก็เท่ากับ35รูปนะครับเห็นไหมถ้าเรารู้แพทเทิร์นง่ายเลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องรู้ถึง รูปที่4 5 6 7เลยว่าจะเป็นเท่าไหร่เราก็สามารถคิดได้ครับข้อนี้ตอบ35รูปนะครับเป็นคำตอบ สุดท้ายครับ